ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับทุกท่าน ที่ตัวของท่านได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คนที่มีบุญญาธิการเท่านั้นที่จะได้มาพบเจอถ้าใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วรีบเช็คด่วนเลยครับเพราะว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีดังต่อไปนี้เป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆโดยเฉพาะในด้านการงานและการเดินทางคุณมีศักยภาพที่จะก้าวหน้าในด้านอาชีพและสร้างความมั่นคงในชีวิตสิ่งสำคัญคือการวางแผนล่วงหน้า และการดูแลสุขภาพให้สมดุล ความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในทางด้านครอบครัวและที่ทำงาน จะเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในการพาคุณสู่ความสำเร็จในปีนี้ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ตัวของท่าน จะมีโอกาสสำคัญในทางด้านการงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในการเดินทางไปต่างประเทศหรือการบรรยายธุรกิจคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถ และความเป็นผู้นำซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าในอาชีพ และการเงินของท่านในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายได้จากการประจำและงานเสริม ที่เกี่ยวกับความสามารถพิเศษของท่าน ตัวของท่านนั้นอาจได้รับโชคลาภจากการเดินทางหรือการติดต่อกับต่างประเทศนั่นเองครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ห้ามให้ตัวของท่านนั้นเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด เพราะว่าในคลิปนี้เป็นคำทำนาย จากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทำนายทายทักเตือนออกมาตรงกันว่าชาวราศีเมษความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ กำลังคลืบคลานเข้ามาหา ดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินมากถึงสองร้อยยี่สิบล้านบาทนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ชาวราศีเมษนั้น ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภและไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านความรักของท่านนั้น พุ่งขึ้นอย่างหนัก พุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้น ไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ราบรื่นกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบลังเอาไว้ก็ไม่หยุด ฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงที่ลายๆให้กลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มี ให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว ท่านที่เกิดในราศีเมษ สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เขียนหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีเมษ บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดวันเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีเมษนั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป
สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชคจะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธขออานุภาพแห่งคุณพระธรรมขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดโอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีเมษเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีเมษได้พบแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตจะพลิกผันจากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ตกมาเดือนนี้จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้างแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลีกำไรหรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่า ในปีนี้ตัวของท่านนั้น จะมีบุคคลที่มีอำนาจบุคคลที่มีบารมีมา มาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีเมษดวงในเดือนนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโภคทรัพย์นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จพอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีเมษที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้าตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีเมษนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีเมษเกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าใครที่เกิดในราศีเมษเป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย คอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนแต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้นตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีเมษบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมดจึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีเมษเป็นคนที่เหล่าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นจึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวงหรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็นซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครที่ทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้าย ก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่านอย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือหมั่นมาดูแลท่านบ้างวิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่า จะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ขึ้นทำอะไรก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงแม้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแปดให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สามคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา หาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมในข้อที่สี่คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้า คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่รักของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใคร ที่สามารถทำในห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามในห้าข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขและสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถินสาธุ สาธุ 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 สาธุ